สวัสดีค่ะทุกทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะพอดีกบไปร้านเกาหลีมาทุกคนมาดูกันว่ากบได้อะไร กบไปซื้อเอ่อตั้งใจจะไปซื้อเนื้อนะคะทุกคนจ๋า อ่าแต่ว่ากบเจออันหนึ่งอย่างที่กบตื่นเต้น นี่กบได้อ่าอันนี้ก็ปกตินะคะทุกคนที่กบไปแล้วกบก็จะซื้อมานั่นคือยำสาหร่ายนั่นเอง นี่แหละค่ะกบจะไปซื้อเนื้อมาทำโปโกกี้นะคะกบเหลือซอสโปโกกี้หนึ่งอันหนึ่งซองที่ในตู้เย็นนะก็เลยว่ากะว่าจะมา ทำกินนะคะทุกคนได้เนื้อมา อันนี้สิบห้าเหรียญนะทุกคน ตอนแรกว่าจะไป Costco นะคะแต่ว่าเปลี่ยนใจดีกว่า คือไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะไปหรือเปล่านะคะทุกคนก็เลยเลือกจะซื้อแต่ถ้ากบไป จริงๆ Costco อ่ะจะมีกิมจิที่เป็นกระปุกอ่ะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะแปดเหรียญ ก็คืออร่อยมากรสชาติดีแต่ว่ากบไม่มั่นใจว่ากบจะไป Costco หรือเปล่าถ้ากบซื้อเนื้อมาแล้วก็ซื้อยำสลายมาแล้วเดี๋ยวกบจะไม่มีกิมจิไว้กินก็เลยซื้อกิมจิมาเลยนะคะ เดี๋ยวต่ำๆนิดนึงนะ ชุบโอเค ได้มะละกอมาหนึ่งลูกปกติเนี่ย กบจะไม่ไม่ค่อยซื้อมะละกอร้านเอ่อร้านเกาหลีนะทุกคนจริงๆกบอยากกินตำแตง กบจะซื้อแตงมาไว้ตำแต่ทีนี้มันไม่มีแตงกลายได้มะละกอแทนเออเอาบอกสามีว่ากิน ตำมะละกอก็แล้วกันนะอาจจะได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะดีกบทอดไก่อยู่ในหม้อหม้อ หม้อไร้น้ำมันนะ กบได้ผักชีลาวมานะคะ นี่ทุกคน พริกสีเขียวกบ แล้วแล้วก็ในราคาแค่สองเหรียญเองกบว่ามันถูกอ่ะ กบว่ามันถูกอ่ะมันถูกจริงๆกบได้มีได้ไม่กี่อย่างนะคะแต่สิ่งที่กบจะมาให้ทุกคนดูนั่นก็คือ เทน นี่คืออะไรคะทุกคน นี่คืออะไรคะ นั่นก็คือไข่ปลานั่นเองที่เลิกอ่าน อะไรมันเป็นไข่ปลาอะไร มันเป็นไข่ปลาอะไรแต่ถึงแม้ว่าสามีกบอ่านออกแต่เขาก็ไม่รู้อยู่ดีนะคะว่ามันคือไข่ปลาอะไรเนี่ยค่ะทุกคนมันเป็นไข่ปลาแบบนี้กบจะเอามาทำหมกนะคะ ใส่ผักชีลาวนะ แล้วก็ ท็อปด้วย พริกเขียวมันคงจะแซ่บน่าดูกินกับข้าวเหนียวนะคะเนี่ยค่ะกบได้มาแค่ไม่กี่อย่างเองนะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดอย่าง จ่ายไป เอ่อ สี่สิบสี่สิบเจ็ดเหรียญนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถามว่าโอเคไหมพันห้า พันห้าทุกคนพันห้า <laughs> ซื้อของแค่นี้นะคะพันห้านะไม่ได้อะไรเลยนะ ได้ถามว่าไม่ได้ความหมายไม่ใช่ได้อยู่ แต่หมายความว่าได้ของมาไม่เยอะนะคะพันห้านะคะหนึ่งพันห้าร้อยห้าร้อยบาทนะคะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้ โอเคค่ะ ทุกคนกบก็มาอ่า แชร์นะคะ ว่ากบไป ร้านเกาหลีได้อะไรมานะ โอเค กบก็ขอบคุณนะคะที่มาเปิดถุงช้อปปิ้งด้วยกันกับกบค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กบไปแล้วรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย